เห็นก็เฟซบุ๊กและทายไพ่ดงกันยังไง สวัสดีภาพเป็น
สวัสดีพี่น้องมากินข้าว กับกระเพาะหมูตำบักแตง อืม
บ่ได้ยายหัง
ตำบักแตงกับเผ็ดเผ็ด
ฮ้อน
ข้าวก็ฮ้อน
ปล่อยก็หิมหีหิมหี ถอดไฟเบา
เผ็ดปะ
เผ็ด
ตำอยู่ด่านนั่นนี่นะ
ๆนั่งคนก็นั่งไป
อืม
ขอกับซอสซอจอย
จะได้ดูเบิ่งไฟเบิ่งเฟิน
อืม
โอ้ยหลังกินข้าวกัน <laughs> คนดังสิออก ควนกลุ่มทีม
กวนกุ๊บ
ได้อยู่เนาะ
อืม
ยานกูคิดอยู่ ซ้ำเนี่ยน้องไปวัด
เยี่ยมทา
อืม มันจั่งได้ง่ายวะ
อืมอยากเบียร์นะอืม มันเงื่องไว้เลยตัวนี้ ก็บอกว่าไม่ไหม้ไม่ไหม้
อืม
อืม
แต่มันมันไหม้
บอกว่าอย่างไม่ไหม้ไม่ไหม้ เอาซะดำเชียว อืมน้องไปอย่าสดอย่าสด
มันไหนอยากจำอ่าง
อืม
มาฟิกนี่ลูกเขาก็มากินมากินนะ
อืม
อืมมากโลกว่ะ
จังหวะจ้ะ
อืม
อืม เพราะ
แม่ใช่
เพราะมันหมักอยู่อ่ะ
พ่อมันก็มาก
อืม บอกก็มักลูกก็มักสงสัยแม่มันก็สิมักคือกันเนาะ
บ่นะ
อืม เอาว่าอีแม่เลาเลาเวียนหัวกินนี่บ่ได้เลยครับ
หืม
กินได้แต่ตำบักแตงอย่างเดียว
เช้านะเขาสิเจ็บบ่เขาลูก
หือ
ทำไมอยากกินหอนๆทีมปัวลง
ไปบ่
ข้าวบ่ฮ้อนก็ไปอุ่นมาที่อุ่นมาแล้วว่าไปเป่าอ่ะ
อืม โอ้ก็มันแซ่บ ตำบักแตงก็แซ่บแซ่บ เนาะ
เออถ้ากินซ้ำเนี่ยบางทีเขาบ่หิวก็เดี๋ยวแรงเลยมันบ่ายสองครึ่งเลยเด้
อืม
สองอ่ะ
บ่แม่นบ่ายสามเด้อ
อืม
ขอยลูกมาเออขอยลูกมาอย่างหันบ่ายสอง
คือบ่ายสามเนาะ ยังว่างานยังไงน้อยเดียวอยู่ ไงเด้มื้ออื่น
พอถืองานอยู่บ่
อืม ถืองานบ่เท่าไรดอก ซื้อหัวอาหารเฮานี่แหละ
อืม
อืมกลืนข้าวบ่ลง
ฮะ
บ่ยากไปบางเนี่ยนะใครมาไว้สองแผง
อืม บ่แม่นว่าเว้าได้ไข่มัน จั่งใดมันก็ต้องขาดบ่ได้ อือข้าวกับไข่สำคัญ
นั่น
จื่อไว้โลด มาเอาได้ลูกได้เมียไปแล้ว
มีหยังกินเลยเนี่ย
ลูกหิวข้าวแรงๆก็เจาะไข่เรียบร้อยโลด
ต้มไข่อะนะ
อืม สิ่งมันสำคัญข้าวกับไข่ เกี่ยหาอิหยังเกี่ยหาอิหยังมื้อนี้หือ
เกียร์หาน้ำมันนะ
อื้อหือนี่เด้นี่ เอามาแห้งๆนั่น
เอามาอย่างเงี้ย
เอาอีกแล้ว อืม
โอ้
บ่ทันได้โพสต์หาปล่อยหน่อย
มันเนาะ
อาหารไม่ค่อยจะเดินอาหารเลย
หือ
เขาบ่แซ่บเลยนะ
เจริญโอวัลติน
เขาบ่แซ่บ
มีแต่ผู้สวดจับบ่มีผู้สวด
กินยังคนบ่มักอยู่อีกเนาะจำมาคง ก็เลยจำหน้าอืม
อืม ได้ เอามันเข้าไป เอาเข้าไป
เฮ็ดเฟซเองหาเองเฮ็ดก็แห้งเหรอเขามันหอนอ่ะ
อย่าเอามันออกมากินน้ำ เอาเข้าไปลูกน้องนะ
เขา เขามันหอนซื่อ
อืมให้ว่าบ่กินหมดจิ
แนวแหละผู้เฒ่าแต่กี้เพิ่นจั่งอายุยืน เขาก็ฮ้อของก็เฮ็ดกินเอง มะนาวนี่ลูกแซ่บแซ่บ
อืม
แต่ว่าพอบ่มักเปรี้ยวซื่อๆเด้อหั้น ต้องเว้าลัดมันไว้ก่อนหม้องนี้เดี๋ยวมันสวน
อืม
มันเก่งไม่เคยบ้างหนึ่งนะเสียมาลงสอด ก็ลงสอดในแบบ มันเก่งมากมาย
นั่งนั่งลงหรอ
อืม มีแอร์กับตัวแล้ว <laughs>
ยืมมาจากอะไร
มือคือซ้ำนี่เนาะ
ทั้งวัน
อืม
พอดีแหละซ้ำเนี่ย นักประกวดนี้กับบัว
มือว่านนี่โอ้น่ากลัวเนาะ คนมิดนายเพิ่น
เอามันห่อนพี่น้อง มันเป็นมาเฮ็ดเล่นนะ หนึ่งแบบใหม่ๆ
ถ้าเอาบนหนึ่งก็ซ้ำมากินข้าวเย็นเพราะว่าให้กินบ่าย
อืม
บ่ายสาม
อืม <coughs>
นี่แจกเรื่องแข็ง
อยากเหนียวหน่อยจักหน่อย ใส่เวลาหยำหน่อยจักหน่อย อืม เหนียว
แล้วเตรียมใช้วัดโผล
อืม
กองไฟ
อืม
เตรียมใช้วัดโผลกองไฟ
เราเลี้ยงไว้แล้ว
ขอบคุณ
อืม
อีกคำหนึ่ง
กินก่อนติ้ง ฝากไปใช้ คำหนึ่งคำหนึ่ง
อืม
คำหนึ่งพี่น้อง
ตอนเบิด
อืม
จ้า